สวัสดีครับ แฟน YouTube ก็วันนี้ร้อนนะ ร้อนจัง ดูแดดดิ โอ้ เหมือนฝนตก ไม่ตก ไม่รู้เป็นอะไร ก็ร้อนมากครับ ก็ร้อน ร้อนจัง ร้อนกระเบอร์กระเบอร์ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านครับ หลังบ้านของญาติพี่น้องผมเอง ก็ลูกเพื่อนไปกรุงเทพก็ทำงาน ต่างมีหน้าที่กันไปเนาะ ผมก็พิการ ก็ทำอะไรไม่ไหว ก็นี่ไง YouTube เนี่ย หวังได้ ก็หวังลางๆ นิดหน่อย ก็ฝากบอกอุ้ยคอมเมเดี้ยนด้วยนะ คิดถึง คิดถึง ฝากถึงหมูหนึ่งด้วย ว่าคิดถึง แล้วก็ฝากทั้งหลายทั้งปวง ขอบคุณมากครับ แฟนคลับทั่วประเทศไทย แฟนคลับทั่วประเทศ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมก็ไปละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ กิ้วกิ้ว